ยังก่อน
อ่ะต่อนะ วัดอ่ะ ไม่ค่อยดี
มันว่าจะเอาไปขาย เอาไปขาย เงยเงยเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
เล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์เป็นไงตอนแรกอะ
มา
ฮะ เมาอยู่ไหมเนี่ย
ว่าจะจอดเยี่ยว
ฮะ
ว่าจะจอดเยี่ยวครับ
ว่าจะจอดเยี่ยว
ครับ
เราขับรถมาจากไหน
มาแต่บ้านครับ
มาจากบ้านจะไปไหน
มาโรงพยาบาลครับ
มาโรงพยาบาล ขับเข้าด่านมาเลย
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงด่าน ตำรวจไปจับก่อนใช่ไหม เรายังไม่ทันได้กลับรถเราจะตอนแรกเราขี่มาเรามาเจอด่านแล้วเราจอด ใช่ไหม แล้วเราพกยาจะไปไหนนะ
ว่าจะมาโรงพยาบาล
พกยามาโรงพยาบาล ตอนแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ตั้งจุดตรวจอยู่บริเวณถนนตาดชัยภูมิตาดตอนนะก็มีสเกลหน้าเห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้ขี่มา ลักษณะว่ามีพิรุธเหมือนจะกลับรถ
ครับ
สเกลก็เลยวิ่งไปประกบแล้วขี่ตามมา ที่ที่จุดตรวจ แล้วค้นก็เจอยาบ้าในกระเป๋าซึ่งเขา รับปากว่าพก เป็นของเขาว่าพกติดตัวมา
ครับ
จะมาเยี่ยมแฟนที่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับเลยตรวจค้นเจอก็เจอยาแล้วก็ตามที่เห็นในการ
เออแต่เขาเขาเอาเขารับสารภาพไหมว่าเอายาไปไปยังไงมายังไง
ก็รับปากว่าซื้อมาซื้อมาแปดเม็ดแล้วเสพตัวเองเสพไปหนึ่งเม็ดเหลือเจ็ดเม็ด ก็น่าจะเอาไปขายเด็กด้วยประมาณนั้นนะแต่ที่สอบถาม
แต่แต่เขาพกติดตัวมา
ครับพกติดตัวมากะมาเยี่ยมแฟนในที่โรงพยาบาล ครับ
หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ศูนย์ น.